ชุดแต่งแท้ชุดแต่งเทียบหรือว่าเหมือนแท้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับมาดูกันชัดเดี๋ยวก็ขอเกริ่นเรื่องของชุดแต่งแท้ก่อน ถ้าเป็นชุดแต่ง Raptor แท้นะครับจะมีการเปลี่ยนอะไรบ้าง เปลี่ยนตัวแก้มข้างนะครับเปลี่ยนกันชนหน้าเปลี่ยนกระจังหน้าแท้เป็นของ Raptor ครับแต่ชุดแต่งที่เราเห็นอยู่คันนี้นะครับมองไกลๆเนี่ยก็เหมือนชุด Raptor แท้ๆเลยนะครับแต่เพียงคันนี้ว่าเป็นตัวเหมือนแท้ครับนี่มีอะไรกันบ้างกระจังหน้าเนี่ยก็เป็นกระจังหน้าของตัว Raptor นะครับช่วงสัดส่วนของเขานะครับจะทำ fitting มากับพอดีกับตัวรถเลย แล้วก็กันชนหน้าเปลี่ยนใหม่ยกชุดนะครับ เป็นงานเหมือนแท้นะครับ ด้านข้างเป็นชุด wide body ขึ้นมาครับ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนแก้มครับ แต่เพียงเป็นการประกบตัวชิ้นงานไฟเบอร์ชิ้นใหม่เข้าไป แต่ว่าตัวชิ้นงานถือว่าทนทานใช้ได้นะครับ ไม่ได้ประกบแค่ด้านนี้อย่างเดียวครับ ที่เนียนกว่านี้ที่ผมมาดูแล้วครับ เป็นตัวด้านท้าย มีเหลี่ยมมีสันนะครับ เห็นชัดเจนครับสไตล์ Raptor แล้วก็ที่เนียนไปกว่านั้นครับ ฝาถังน้ำมันนี่เปิดมาเติมได้เลย เมื่อก่อนเราต้องเปิดกี่ชั้น สองชั้นใช่ไหมแต่นี้เปิดชั้นเดียวครับเพราะเขาทำแบบเนียนๆเก็บมาให้แบบสวยๆให้เลยนะครับแล้วก็วัสดุอย่างที่บอกเนี่ยมันก็ทนนะผมกดเนี่ยยดรถโยกเนี่ยอะ ยังไม่ยุบยังไม่บุบเลยนะครับ ก็ใครที่กำลังหาชุดแต่งสวยๆอยู่ก็ลองเก็บไว้พิจารณาครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยครับ